อยากจะสอบถามทนายโอหน่อยค่ะ มีคนมายืมเงินดิฉัน แล้วไม่ยอมคืน ทวงเท่าไหร่ก็เฉย ว่าจะเอาไปโพสต์ประจานเพื่อเตือนคนอื่นให้รู้และระวัง
การที่เจ้าหนี้โพสต์ประจานลูกหนี้ทางสื่อออนไลน์นั้น จะมีความผิดหรือไม่ มาดูคำพิพากษาฎีกากันครับ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ เจ็ดสองห้าหกทับสองห้าหกเจ็ด ตัดสินว่าการที่เจ้าหนี้โพสต์ข้อความและภาพของลูกหนี้ใน Facebook สาธารณะ ในลักษณะที่ทำให้คนทั่วไปเข้าใจว่าเป็นคนโกงและหนีหนี้ ถือเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา การกระทำดังกล่าวไม่เข้าข้อยกเว้นตามมาตรา สามสองเก้า เพราะไม่ใช่การติชมโดยสุจริต ศาลจึงพิพากษาให้จำคุก สาม เดือน ปรับ หนึ่งพัน บาท โดยโทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้ สอง ปี และให้คุมประพฤติ หนึ่ง ปี พร้อมทำงานบริการสังคม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข้อเท็จจริง จำเลยเจ้าหนี้ โพสต์ข้อความและภาพถ่ายของโจทก์ลูกหนี้ ในบัญชี Facebook ของตนเอง เนื้อหาโพสต์ทำให้ผู้ที่พบเห็นเข้าใจว่าโจทก์เป็นคนโกง ไม่ชำระหนี้หรือหลอกลวง จำเลยอ้างว่าเป็นการติชมโดยสุจริตและเป็นเรื่องจริง ประเด็นที่ศาลพิจารณา การใส่ความต่อบุคคลที่ สาม การโพสต์ใน Facebook ถือเป็นการใส่ความต่อบุคคลที่ สาม โดยประการที่น่าจะทำให้โจทก์เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง เหตุยกเว้นความผิด การกระทำของจำเลยไม่เข้าข้อยกเว้นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองเก้า เนื่องจากไม่ใช่การติชมโดยสุจริต แต่เป็นการใส่ความเป็นข้อเท็จจริงเพื่อประจาน
มีปัญหาปรึกษาทนายโอได้ครับ ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง หก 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 ห้า เจ็ด หรือช่องทางติดต่อใต้โปรไฟล์ครับ